วัสดีตอนเช้าวันพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2568 นะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางแอดมินหนูน้อยขอฝากก่อนเด้อค่ะเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบคลิปวิดีโออย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะท่านใดที่สนใจเข้าบ้านนะคะ เข้าบ้านเข้ากลุ่ม เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แอดไลน์สแกน QR Code เข้ามาได้เลยนะคะอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาหมานบอท่านผู้ชม สำหรับงวดที่ผ่านมาแอดมินบ่ได้มาสรุปให้เนาะค่ะเนาะ แอดมินว่าสรุปแนวทางตัวเลขบ่เข้า ก็เลยบ่ได้มาสรุปให้ ได้สรุปให้ในกลุ่มท่านผู้ชมเพราะว่ามี พ่อแม่ FC เพิ่นขอในกลุ่ม บ่เข้าเพิ่นก็ขอเพิ่นอยากเห็น บัดที่นี้แอดมินก็เลยสรุปให้ท่านผู้ชมก็เลยสรุปให้ ก็ เป็นน่าเสียดายเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องทาง YouTube บ่เห็น แอดมินก็ได้แจ้งอยู่ว่า แอดมินบ่ได้สรุปให้เนาะค่ะเนาะทางช่อง YouTube ฟุกแหมท่านผู้ชม สรุปลาวพัฒนา งวดที่ผ่านมา ฟุก3ตัวแตกแอดมินจับให้3คู่3ตัวแตกท่านผู้ชมฟันรูดให้ เด่น8กับ0เข่าที่เด่น8จับ3ตัวให้3คู่817เลขออก187ท่านผู้ชมฟุก ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ได้นะคะเนาะที่ได้แอดมินก็ได้ปนท่านผู้ชมได้ปนได้ปลาย เพราะว่าแอดมินบ่ได้ลงทุนหลายเด้อค่ะเด้อ คันรู้ว่ามันสิมา187นั่นติท่านผู้ชมคือสิโดดซักใส่ เติบแน่อยู่ดอกท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับ งวดนี้สู้กันไหมเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านใดที่บ่ทันถือ3โตนี่มันฟุกซื่อๆดอกท่านผู้ชม โดนๆแอดมินจังสิจับได้เด้ท่านผู้ชมสำหรับ3โต เมื่อวานนี่มันฟุกจังใดดอกท่านผู้ชม จับให้3คู่หนึ่งกะ ยินดีกับทุกท่านเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมสู้ต่อสำหรับท่านใดที่บ่ท่านได้มีดวงเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมาพ่อกม10ใบนี้ท่านผู้ชมใบนี้พอจับ ประกบคู่ บ่เข่าหลายงวดละท่านผู้ชม อยากให้พ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งชุดเต็มเด้อค่ะเด้อชุดเต็มพ่อกม10ดีกว่าท่านผู้ชมชุดเต็มบนล่างตรงๆไม่ต้องกลับเข้า4งวดติดแล้วนะคะพอก็ย้ำมาอยู่ท่านผู้ชม ให้ไปเน้นที่ชุดเต็มเพราะว่าถ้า เฮาเอาชุดเต็มจังใดเฮาก็ได้คือเก่าแม่ท่านผู้ชม มันหลายกับแมนอยู่เด้ท่านผู้ชม แต่ว่า ตรงๆบนล่าง ไม่ต้องกลับ มันก็ได้อยู่นะท่านผู้ชมมันไม่ขาดทุนนะคะ ถ้าอยากได้หลายก็ต้องลงหลายท่านผู้ชม แนะนำให้แท่งชุดเต็มดีกว่าเด้อค่ะเด้อ4งวดติดแล้วนะคะ ของแม่นางคลิปหน้าจังตามเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าของแม่นางบ่ทันมาท่านผู้ชม น่าจะ เป็นคลิปหน้านะคะช่วงสายๆของแม่นางเลขวิ่งนะท่านผู้ชมวิ่งรูด อย่าเผลออย่าผลาด แม่นางเข้า ที่เด่น7เลขติดเขาเด่น8เลขวิน บอมาเนาะท่านผู้ชมเลขวินเพราะว่าเลขออก11 87ปู่สังขะท่านผู้ชมปู่สังขะประกบคู่กันไม่เข้านะคะ เด่นเข้าที่เด่น1ฟันรูด เข่าเด้อท่านผู้ชมฟันรูด บัดที่นี้แนมเหล็กรูดของปูเด้อท่านผู้ชม ปูฟันรูดให้ เข่าดีอยู่เด้อท่านผู้ชมตั้งแต่ปูเริ่มให้ ฟันรูดมา เข้าดีอยู่ท่านผู้ชมแอดมินสังเกตมาหลายงวดแล้ว เข้าดีอยู่นะคะวิ่งฟันรูดตัวเดียวของปูนี่ มาท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางปู่สังขะนะคะ ปูประกบคู่บ่เข้าท่านผู้ชมแนมเบิงเลขเด่นกับเลขรูด เด่นตัวไหนรูดตัวไหนเนาะท่านผู้ชม เด่น4 5 6ประกบคู่นะคะมี49 40 41 59 50 51 69 60และ61ฟันรูดนะคะ งวดนี้นะคะปู่ฟันรูด4เด้อท่านผู้ชม ฟันรูดตัวเดียว4นะคะแอดมินมัก4น้ำปูเด้อท่านผู้ชม มัก4น้ำปู งวดนี้มัก4อยู่ท่านผู้ชม สำหรับเลขเด่น7สูตร เจอกันคลิปหน้าเด้อท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่สำหรับแนวทางปู่สังขะนะคะเด่น4 5 6นะคะมัก4น้ำปูอยู่ท่านผู้ชม ต่อมาค่ะท่านผู้ชม ต่อมามาดู เด่นสายรูด2ตัวมาตัว เด่นสายรูดท่านผู้ชม2ตัวมาตัวแอดน้อย งวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆนะคะเข้าเต็มๆที่เด่น1ตัวรอง ตัวเด่นไม่เข้านะคะเข้าตัวรอง งวดนี้นะคะงวดวันพุธวันนี้นะคะได้เด่น4กับ5สำหรับงวดนี้นะคะได้เด่น5รอง4นะคะ มันชนกันกับของปูอยู่ดิท่านผู้ชมของปู่สังขะ ปู่วิ่งฟันรูด4ปัจจุบันสูตรเหล็กเด่นวิ่งรูดแอดมิน4กับ5นะคะท่านผู้ชม จะเดินต่อไหม เดินดีอยู่เด้ท่านผู้ชมสูตร สายรูด2ตัวมา1ตัวแอดมินนี่ แอดมินว่าเดินดีอยู่ดิ สายรูดสี่ สิเดินต่อบอท่านผู้ชม4กับ5แอดมินมัก4เด้อค่ะเด้อ ชอบ4นะคะวันนี้สายวิ่งสายรูด มัก4กับ8ท่านผู้ชมชอบ4กับ8เดี๋ยวถ้าเบิง เทียบใส่กับ สูตรอื่นๆนำเนาะท่านผู้ชมยังลงไม่หมดนะคะ ต่อมาท่านผู้ชมเด่นชนเด่น4สูตรนะคะ เห็นบ่ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา เป็นไปตามคาด แอดมินว่า8กับ3มัน มาน้ำกันยากไหมท่านผู้ชม8กับ3มันมาน้ำกันยาก แอดมินว่าถามมามันก็ต้องแยกทางกันไป เข้าที่เด่น8นะคะไม่มาคู่นะคะประกบคู่กันไม่ได้ เข้าแค่2สูตรท่านผู้ชม เข้าที่เด่น8 3ไม่มานะคะชนแล้วไม่มา เข้า2สูตรหลุด2สูตรท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้ สำหรับงวดนี้ท่านผู้ชมสูตรที่1ได้เด่น187แอดมินว่าเลขมันยังเด่น8เด้อท่านผู้ชม8กับ7นี่ล่ะ กับ4เอาไปวิ่นใส่กันได้ท่านผู้ชม สูตรที่2ได้0กับ0นะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตร2นี่ ได้0กับ0ชนกัน เลขเด่น0บ่ท่านผู้ชม สูตรที่3งวดที่ผ่านมาหลุดนะคะสูตรที่3นี่หลุดยาวมากเลยเด้อท่านผู้ชม ได้เด่น1กับ2สูตร4งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะคะได้0กับ3พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อสำหรับเด่นชนเด่น4สูตรนะคะงวดที่ผ่านมาประกบคู่กันบ่ได้เด้อค่ะเด้อ ต่อมาค่ะท่านผู้ชม เด่นตารางงวดที่ผ่านมาเข้านะคะ ไม่มีสีตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกเด้อท่านผู้ชม เด่นตารางงวดที่ผ่านมาเข้าที่เด่น8แนวทางตัวเลขมันสลับขึ้นสลับลงจังสี่ท่านผู้ชม มาแถวล่างแล้วก็มาแถวบนมาแถวบนแล้วก็มาแถวล่าง พ่อแอดมินสิจอบเอามันสลับกันมากท่านผู้ชม งวดนี้ท่านผู้ชม สิมาแถวใด ระหว่างแถว8กับ2กับ3กับ7นี่สิมาตัวใด8327แอดมินยังมัก8คือเก่าอยู่เด้ท่านผู้ชม8 8กับ7 2กระเด็นอยู่เด้ท่านผู้ชม8กับ7นี่แหละท่านผู้ชม ถ้า เลขตารางเดินต่อ8เด่นท่านผู้ชมถ้าเลขตารางเดินต่อแอดมินคิดว่า8เด่นกว่าหมูเลยท่านผู้ชม หรือว่าสิมา82เป็นสันบ่8228ก็คืออยู่เด้ท่านผู้ชม2กระเด็นอยู่แต่ว่าบ่แห้งทอ8แอดมินคิดว่า8ท่านผู้ชม8ยังอยู่หรือเปล่า แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่พิจารณาดูนะคะ พ่อกม10มี8มาเนาะท่านผู้ชมแอดมินได้ลงคลิปสั่นไปแล้วดิ พ่อกม10มี8ไหม มีอยู่ท่านผู้ชม ของพ่อกม10หลักหน่วยนะคะ ใบนี้เป็นหลักหน่วยนะคะท่านผู้ชม เอาละท่านผู้ชมของพ่อกม10มี8มี7ด้วยมี8มี7 งวดที่ผ่านมามาเบิงวิเคราะห์ซอยกันเด้อท่านผู้ชม เทื่อมีโชคมีหมานไปนำกันท่านผู้ชมขอให้มีบุญมีโชคมีหมานไปนำกันเหล็กกำลังเข่าแล้วท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเข่าที่เด่น7 7กับ1นะคะ แอดมินกะ แนมบ่เห็นท่านผู้ชม ลืมเบิง หลักหน่วยของพ่อเนี่ยเขาทั้ง1ทั้ง7เด้อท่านผู้ชม เข้าทั้ง1และ7นะคะ หลักหน่วยนะคะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อหลักหน่วยบนล่าง งวดนี้ได้เด่น9 8 5 6 7นะคะ9 8 5 6 7 8ยังอยู่บ่ท่านผู้ชม8กับ7นี่ของพ่อมี เป็นตะเดินต่ออยู่ดิท่านผู้ชม ของพ่อ ภาวนาขอให้เดินต่อแอดมินเอาหมดดิท่านผู้ชมของพ่อกม10 25คู่บนล่าง ต่อมาหลักสิบนะคะ หลักสิบ หลักสิบงวดที่ผ่านมาเข้า ที่เด่น8หลักสิบหลักสิบก็มี8เด้อท่านผู้ชม หลักสิบก็มี8นะคะ งวดนี้ หลักสิบบนล่างนะคะท่านผู้ชมพ่อกม10ได้เด่น2 0 4 6 8นะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะคะเนาะแอดมินขอขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงหันลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ